ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่นชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลยให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวรีบบอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบามือแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน อย่าเสียใจคนเดียว หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน
รักเพื่อนทุกคนนะและจะไม่ลืมความทรงจำดีๆที่มีต่อกัน
ก็อยู่มาด้วยกันหลายปีแล้ว เราก็ขอให้พวกเธอเป็นคนดีอยู่โรงเรียนดีๆพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนครับ
ขอบคุณเพื่อนที่เป็น เพื่อนที่ร่วมทางร่วมทุกข์ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ขอบคุณนะครับที่ช่วยไปตาม ถึงบ้านครับ
ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานานร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
เราขอขอบคุณเพื่อนที่เล่นกับเรามา
สนิทนั้นมีกันทุกคนแต่เพื่อนแท้ไม่มีกันทุกคนนะคะ
ทุกคนคือเพื่อนรักของฉันค่ะ
หนูรักโรงเรียนและคุณครูทุกท่าน
รักคุณครูมากขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ครูโมสอนพวกเรามา
ขอบคุณคุณครูทุกคนที่สอนพวกผมมาตลอด
ผมรักคุณครูทุกคนครับ
คุณครูทุกคนครับ ผมรู้ว่าคุณครูทุกคนน่ะอยากสอนพวกผมแต่พวกผมน่ะจำอะไรไม่ได้ พวกผมพยายามจะจำนะครับครูน่ะชอบด่าป หก ชอบเข้มงวดกับป หก ผมรู้ว่าครูอยากให้ป หกน่ะ มีอาชีพในวันข้างหน้าครับ
ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนและมิตรภาพที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้และขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ได้สั่งสอนเรามาจนถึงวันที่พวกเราจะได้ออกจากโรงเรียนขอขอบคุณค่ะ